สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายบุญส่ง ควานเต้ยปุ๊ที จักช่องอีหยังดอกลายหุด
ใช้แอปไอ้หนาวขาวเด้
<laughs> วันนี้วันดีนะคะ ดีจะทำพิธีตัดขนหางบุญส่งนะคะ นี่หางยาวๆด้วยดู โอ้ YouTube ตัดแต่งขนให้สวยงาม วันนี้วันดีขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 เป็นวันที่หลายๆคนทำพิธีนะคะ นี่วันนี้วันดีมาก วันนี้ตรงกับวันพฤหัส วันครู บอกดังๆแน่ บอกดังๆแน่เป็นหยัง
แต่งรอแต่งรอเดี๋ยวมีเด้อ ฮอดมีนาแล้วเด้ ก็ต้อง
<laughs> โอ้ มีนาเลย ขายเป็นเส้นแม่นบ่
แม่น
เส้นเท่าใดอ่ะ เส้นละพัน ป๊าด เส้นละพัน <laughs> ขายเส้นละ 100 บ่แล้วนี่ง่ายเนาะ เส้นละพันเลย ป๊าด ส่งหางทองติส่ง คือแพงแท้ <laughs> ธรรมดาแหละเนาะ ช้างเผือกเนาะ มันหางกะแพงตัว เกิดขึ้นใหม่ได้นะคะ ไม่ว่างา ไม่ว่าหาง ตัดแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ได้ เส้นละพัน ร้อยในอายจัก 5 เส้นได้แล้ว 5,000 นั่นนี่
เออ แต่งรอให้ไหม
บ่ได้เฮ็ดหยัง
นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งเลย เขาบ่ได้บอกอาจารย์โอ๊ตล่วงหน้าแม่นบ่นี่
บอกล่วงหน้าตอน 3 ทุ่มครับ
แม่นติ
อันนั้นล่วงหน้าเลย ไอ้ตัวประจูจ้าเลย เอ้า เอาพยาวัฒน์เราก็บ่มีล่วงหน้าบ่เหมือน
เออ
แล้วสิไปไสเราต้องชวนเอาหน้างานเลย เอ้า
กล้องนั่นคือแจ่มแท้ว่ะ
โทรศัพท์เขาดีอันนี้เด้ ตัดของมันบ่
โอ้ยแนวอะโทรศัพท์เอาไว้ถนนหล่อรถย่ำไหลอยู่เอ้า พูดมันหมดคนงอก
โอ้งอกแล้วนะ
ตาม เข่าด้วยเนี่ย
ปาด
ต้องงอกเส้นหนึ่งว่าพี่
ส่งคือเฒ่าเร็วแต่ส่ง เป็นคนเผือกบ่ปาดศิลพันธ์จักศิลนี่บัดเทื่อนี้
กันเส้นละร้อยคือสิว่าเดี๋ยวนี้ไง อ้าวอ้าว
บุการ์ดทีเด้อ
หัวก็ไปแต่ซ้ายเถอะแข็ง เอ๊
อยู่ซื้อส่งอยู่ซื้อ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เจ๊กจมแล้วนี่
เอ้านี่
ตอนนี้ยังอยู่
ปาดหางหลายแท้ว่าส่งว่ะ หาง
เอ๊
หลากดินเนาะลูกเอ้ย อันนี้ให้คนค่าตัดเท่าใดนี่ อาจารย์ให้เท่าใด
200ครับ
200
อันนี้คุยกันหลังไมค์ได้เลย อาจารย์
โอ้ยอาจารย์น้อยโพดมือ
เอ้า 200แต่ว่าต้องขึ้น180เลยเอ้า อี
โอ้ยกะนิ่งส่ำนี้แหล้วเนาะทรงว่าเออ
อยู่ซื้อ
จุดไหนทางนึง เร็ว
อยู่หมู่เก่าเขาบ่ได้เรียกยีหลีอยู่พุ่นนะ
หือ
ฮะ
ฮะ
เขาบ่ได้เรียกยีหลีอยู่
บอย
เศร้าเลี้ยงเลยบ่
เขาเอาห้องถมอยู่นี่มั้ยอยู่
YouTube ไปโรงเรียนไหมครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
เอ้า
ไม่ไปสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เอ็นมาเอ็นหลังมาเอ้า
เออมาจิกไปซื้อนี่ เออก็ได้ว่า
เออ
ไปไป ทำไมไม่ไป
ไป เบิ่งหมดมัน
ฮะทำไมไม่
ฮะ
น้องน่ะเขียนจูปูเลย
นี่เหรอ
ก็ต้องไปเอาตรงไหน ไปน้องมันปกตินะลุงอ่ะ
ลงเลยคุณนะ เอาข้องนะ
แม่น
มีเส้นแล้วนะ
แม่นผู้ละหาหลังพ่อ ยกกลับบ้านเลย เขาไปเบิ่งอะไรก็ผูกข้าวออมไปเลย
กระปุกใหม่แล้ว เอาไปใส่มันบ่กินมันหลาย
อ๋อ บัดนี้เขาตัดไอ้ใบยูคาลงไหมอุ้ยไว้อยู่ไหมพี่ โอ้ยเบิ่งเพิ่นบ่อนเพิ่นฝันกันเนี่ย คือสิหิวเหี้ยครับว่ะ
ดู
นี่
เย้อยู่ซื่อแล้ว
เบ็ดไหมเบ็ดแล้วมั้ย
เฮ้ย เดินไป เฮ้ย
เออเออ
เนาะ
เอ้า
อยู่ซื่อยังบ่ได้หยังยะ เย้
ส่งว่าเร็วๆแน่ว่าเว้ากันอยู่นั่นล่ะ
นอนดู เอาสามคำเด้อสูง
เออสิกินน้ำส้มตินั่น
เดี๋ยวได้กิน เอาก่อนจะเข้า อ๋อ
อี นิ่งนิ่งนิ่ง
ว่ายังกันใกล้เลยนี่ ว่ายังนี่ เนาะ
ยี่
เดี๋ยวนี้แหละ
ขึ้นผมหนักนั่งนับเร็ว ประมาณ562เซน
ปาด562เซน
แม่นครับ
คูณพัน โอ้เหลืออีกจากไซนี่อีกตัวนี้
500,000กว่าเลย
ปาโอ้
เอ้า
บอกว่าแม่น นี่ละนี่ละบอกว่าแม่น
เลยบอกเป็นความจริงไหม
เออ บอกว่าแม่นที่ละคือ
อืม ตัวขี่ใส่ไปอ่อนเด้อ อ๋อ
<laughs> ตดไหม
เพื่อไปน้ำใส่ขันมา จะแปลงใส่เพิ่นเอามาใส่กันนั่นนะลูก
หาพ่อแปลงเหรอ
ใส่ขัน อี
ป้าเตยคือใส่เมียใดวะ
หน้ากล้องคนหลายคนหลาย
โอ้คนละ <laughs> คันลังกล่องเด้เขาใส่ติ
โอ้ยบ่ทันผมหรอก เอ้า
<laughs> ถ้าหลังกล้องโดนเมียใช้นะคะดีถ้าหน้ากล้อง ผัวใส่ได้เด้อสิบอกให้
อืม
ว่าเจ้าคือกล้าใส่เมียเก็บขี้สางว่ะ สุดยอดเลย4 นิ้วอย่างเดียวเลยเนาะ
เอา
ป่ะ
นิ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นิ่งนิ่งนิ่ง เนาะ
เออ กาตีกาตี เออ ทุบ สุดยอดทุบสุดยอด ถอยออกหน่อยครับเกรงใจพี่บุญส่งหน่อยครับ ไอไฟแช็กออนเพาะเด้อคีเด้อ ไอไฟแช็กโดออนเพาะ ไฟแช็กไฟแช็กนะไฟแช็ก
ไม่
ไม่นะนะของเตยได้นั้น
ตามหัวลงตามหัวลงไปบรรทุกหัวไอ้ตามหัวลง เอาลูกพี่เดินมาถ่ายอุ้ม นั่นน่ะ
เออ เป็นเด็กดีเด้อทรงเด้อ มื้อนี้มื้อดีได้ทรง มื้อสันวันดี เออ เส้นเอ็นมันขึ้นตรงขามัน
เออ เอาไว้
ช้างเชือกเดียวของกินเยอะแยะเลย ที่ของกินเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะ ควาญไม่ค่อยโยน <laughs> ของกินเลยเยอะ <laughs> บอกให้เราโยน ช้างเชือกเดียวไม่สิ ของกินเยอะมากเลย แต่เขาโยนแบบ ของกินก็ยังเยอะนะ โอ้ย งึดหลาย ของกินหลายอีหลีอะทรงนี่ โอ้ พอควาญไม่ค่อยโยนเพิ่น ไปแล้วฝากกดไลค์ให้ควาญเต้ยด้วยนะคะ ให้บุญส่งด้วยนะคะ แม่เอฟซีท่านใดสนใจขนหางบุญส่งติดต่อได้นะคะนี่ จากเส้นละ 1,000 น่าจะลดเหลือเส้นละ 100 หรือไม่ก็เส้นละ 50 นะคะ ลดให้เป็นพิเศษราคากันเอง <laughs> คือต้องใส่ขาหลังนำเตย ฮะ อีหยังนะ
ยังบ่อยู่หรอก มันเล่นให้หมด
โอ้ย ถ้าควาญไม่อยู่เขาจะเล่น เนาะ อะทรงนี่ ไปแล้ว ทรงไปแล้ว เด็กดีเด้อทรงเด้อ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ